ไม่เป็นไรหนูไลฟ์รันระบบไปก่อนเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวค่อย
สั่งชุดจองไหว้ องค์พระแม่ลักษมีนะคะด้วยเวลานะมันก็ผ่านมาล่วงเลยมานานเนาะด้วยพอดีจัดเตรียมของหลายๆอย่างนะคะถือว่าเป็นวันนะทางเทพมงคลนะคะต่อหน้าเทวาลัยเทพมงคล999เราได้จัดเตรียมนะคะชุดไหว้องค์พระแม่ลักษมีเป็นที่เรียบร้อยในวาระสำคัญต่างๆนะคะขอพรแห่งองค์พระแม่ลักษมีขอความสุขความสำเร็จโชคลาภที่ดีเงินทองไหลมาเทมาจงบังเกิดแก่ทุกท่านผู้ที่ดูในไลฟ์นี้อยู่ถือว่าเป็นดวงสมพงษ์กันมานะคะที่ได้มาเจอในไลฟ์นี้ในไลฟ์นี้ก็จะเป็นไลฟ์พิเศษนะคะเป็นไลฟ์แห่งการบูชาบวงสรวงองค์พระแม่ลักษมี นะคะเข้ามาแล้วฝากกดถูกใจกดติดตามนะคะเทพมงคล999ในแบบฉบับของเทพมงคลศาสตร์การไหว้การบูชาองค์เทพแบบต่างๆเราจะมีพิธีนะคะบูชาบวงสรวงองค์เทพในทุกเทศกาลนะคะอย่างเช่นเดือนหน้าเดือนกันยายนก็จะเป็นพิธีใหญ่แห่งจตุรถีคือการบูชาบวงสรวงองค์พระพิฆเนศนะคะเอาวาระสำคัญนะคะวันวาระรัศมีวรตัมนะคะคือวันไหว้องค์พระแม่ลักษมีนะคะเรา นะคะตอนนี้ไม่รู้ว่าTikTok ได้หรือยัง
ได้แม่ได้
นะคะได้นะคะผู้ที่เข้ามาแล้วนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ นะคะส่งแต่ไม่ต้องส่งพานมาส่งแต่ชื่อมาแล้วก็เดี๋ยวกลับไปพอแม่อ่านชื่อเสร็จนะคะน้อมถวายเสร็จแล้วจุดเทียนนะคะต่อหนึ่งพานต่อหนึ่งเซตต่อหนึ่งชื่อส่งมาค่ะลูก นะคะ ชุดแรกนะคะ ของคุณ นางสาวชยามรเจริญวิภาสเจตนะคะขอพรขอบารมีจากองค์พระแม่ลักษมีการงานการเงินขอให้ท่านประสบความสำเร็จจุดเทียนถวายองค์พระแม่ลักษมี นะคะเซตต่อไปนะคะนางสาวนวธิดาน้อยฉิมนะคะได้จุดขอพรจากองค์พระแม่ลักษมีการงานการเงินโชคลาภที่ดีจงบังเกิดแก่ตัวท่านเองนะคะจุดพระอัคคีถวายองค์พระแม่ลักษมี นะคะเซตต่อไปนะคะ นางทพัสแก้วแหวนนะคะ ขอความสำเร็จโชคลาภที่ดีเงินทองไหลมาเทมาจงบังเกิดแก่ตัวท่านจุดพระอัคคีถวายพระแม่รัศมี นะคะต่อไปนะคะนางสาวกฤชยาไวยานะคะ นิกรวยานิกรนนะคะ ขอให้การงานการเงินประสบความสำเร็จแก่ตัวท่านเองขอให้มีโชคลาภที่ดีจุดพระอัคคีถวายองค์พระแม่รัศมี นะคะคุณสุชาดาวงแสนคำนะคะขอให้การงานการเงินของท่านไหลราบรื่นนะคะโชคลาภที่ดีจงบังเกิดจุดพระอัคคีถวายพระแม่รัศมีนะคะ คุณปันนภัสนะคะทาวินเสวตวัฒน์นะ
เร็วๆเร็วๆ
คะขอให้การงานการเงินของท่านไหลราบรื่นประสบความสำเร็จที่ดีโชคลาภจงบังเกิดแก่ตัวท่านเองจุดพระอัคคีถวายพระแม่รัศมี
ไปเอาปลั๊กสามตามา ไปเอาปลั๊กสามตามาเร็วๆ
นะคะต่อไปนะคะ คุณกัญญชัดคุณกัญญนัทนะคะฉิมพลีนะคะ ขอให้ท่านประสบความสำเร็จโชคลาภที่ดีจากองค์พระแม่รัศมีประทานพรให้แก่ท่านจุดพระอัคคีถวายองค์พระแม่รัศมีค่ะคุณวิ ชุดา ผ่านพรหมนะคะขอพรขอบารมีโชคลาภที่ดีการงานการเงินจงบังเกิดแก่ตัวท่านเองจุดพระอัคคีถวายองค์พระแม่รัศมี ค่ะ นะคะคุณณลิศราแสนสุริวงศ์นะคะขอให้ท่านมีโชคลาภที่ดีองค์ พระเงินทองไหลมาเทมาจุด พระอัคคีถวายองค์พระแม่รัศมี ค่ะลูก เอามาด้านนี้มั่งก็ได้ค่ะลูก ทางนี้เตรียมเทียนอีกหนึ่งแท่งนะคะ เตรียมเทียนอีกหนึ่งแท่งนะคะต่อไปคุณศิวินีรัตนการนะคะการงานการเงินโชคลาภที่ดีนะคะการบูชาบวงสรวงองค์พระแม่รัศมีบังเกิดจุดพระอัคคีถวายองค์พระแม่รัศมี นะคะต่อไปค่ะลูก นะคะ ต่อไปนะคะคุณวิ วรรณาคล้ายคลึงนะคะ ขอให้ท่านมีโชคลาภที่ดีการงานการเงินประสบความสำเร็จนะคะจุดพระอัคคีถวายพระแม่รัศมี ค่ะ แม่อ่านชื่อแล้วจุดเทียนได้เลย นะคะต่อไปนะคะคุณวรารักษ์นะคะขอให้การงานการเงินโชคลาภที่ดีของท่านไหลราบรื่นนะคะจุดเทียนถวายพระแม่รัศมี นะคะต่อไปคุณวราลักษ์ คุณพัชรัตน์ประแดงกิ่นนะคะขอให้ท่านประสบความสำเร็จในทุกๆด้านการงานการเงินโชคลาภที่ดี
ต้องใหญ่กว่านี้ อ๋อใช่ใช่มันจิ้ม จิ้มขนม เดินมาจิ้มขนมปะ
จุดพระอัคคีถวายพระแม่รัศมีค่ะ
ได้จิ้มขนมมาจ้ะ
ค่ะ นะคะต่อไปคุณนิชกมลสิโรโดมนะคะขอพรขอบารมีองค์พระแม่รัศมีการงานการเงินครอบครัวของท่านประสบความสำเร็จโชคลาภที่ดีจงบังเกิดจุดพระอัคคีถวายพระแม่รัศมีค่ะ นะคะ ต่อไปค่ะ นะคะต่อไปนะคะคุณสิริยากรแสงแก้วนะคะขอให้ครอบครัวการงานการเงินโชคลาภที่ดีจงบังเกิดแก่ตัวท่านเองขอพรจากองค์พระแม่รัศมีประทานพรจุด พระอัคคีถวายพระแม่รัศมี นะคะต่อไปคุณสุรางเกียรติ ธีรทัศน์นะคะขอให้การงานการเงินครอบครัวนะคะของท่านประสบความสำเร็จโรคภัยไข้เจ็บมาลายหายสูญโชคลาภที่จะบังเกิดแก่ตัวท่านเองจุดพระอัคคีถวายองค์พระแม่รัศมีค่ะ นะคะต่อไปคุณปฐวีจรูญพัฒพงศ์นะคะขอให้การงานการเงินโชคลาภจงบังเกิดแก่ตัวท่านเองจุดพระอัคคีถวายพระแม่รัศมี นะคะต่อไปคุณกุลกัญญาโกสุลกุลนะคะขอบารมีต่อองค์พระแม่รัศมีนะคะประทานโชคลาภที่ดีจงบังเกิดแก่ตัวท่านเองนะคะจุดพระอัคคีถวายพระแม่รัศมีต่อไปคุณกมลวรรณวิลันนะคะขอบารมีขององค์พระแม่รัศมีประทานพรให้แก่ท่านประสบความสำเร็จโชคลาภที่ดีจงบังเกิดแก่ตัวท่านเองนะคะจุดพระอัคคีถวายองค์พระแม่รัศมีต่อไปนะคะคุณกาญจนากันบุตรนะคะขอบารมีและโชคลาภที่ดีประทานพรให้แก่ท่านประสบความสำเร็จนะคะจุดพระอัคคีถวายพระแม่รัศมี นะคะ ต่อไปคุณวิลาวันแสงทองขอโชคลาภที่ดีนำทางชีวิตท่านหลุดพ้นจากวงวิบากกรรมงานไหลราบรื่นไปได้ดีพรพระแม่จงประทานให้แก่ท่านนะคะจุดพระอัคคีถวายพระแม่รัศมี นะคะต่อไปนะคะนางลุงละมุนอนุวัฒนไพศาลนะคะขอพรขอบารมีขององค์พระแม่รัศมี ขอประทานพรให้แก่ท่านประสบความสำเร็จที่ดีในชีวิตโชคลาภจงบังเกิดแก่ตัวท่านเองจุดพระอัคคีถวายองค์พระแม่รัศมีนะคะต่อไปนางสาวกมลวรรณกาทองนะคะขอบารมีของท่านจงบังเกิดขอให้ท่านมีโชคลาภที่ดีการงานการเงินปัญหาต่างๆมารายหายสูญนะคะจุดพระอัคคีถวายองค์พระแม่รัศมีค่ะ นะคะต่อไปค่ะลูก นะคะต่อไปคุณพัชรินชมบานนะคะขอบารมีขององค์พระแม่รัศมีประทานพรโชคลาภที่ดีบังเกิดแก่ตัวท่านเองการงานการเงินไหลราบรื่นจุดพระอัคคีถวายองค์พระแม่รัศมี ต่อไปนะคะคุณทันจิลาสงวนศรีนะคะขอบารมีขององค์พระแม่รัศมีประทานพรอันศักดิ์สิทธิ์การงานการเงินโชคลาภที่ดีจงบังเกิดแก่ตัวท่านเองจุดพระอัคคีถวายองค์พระแม่รัศมีต่อไปคุณอัมพรเมียผู้กูนะคะขอบารมีขององค์พระแม่รัศมีเปิดทางการงานการเงินโชคลาภที่ดี จงบังเกิดแก่ตัวท่านเองนะคะจุดพระอัคคีถวายพระแม่รัศมี ต่อไปนะคะคุณนลิศลาแสงสุริวงศ์นะคะขอพรอันประเสริฐจากองค์พระแม่รัศมีประทานพรคิดสิ่งใดประสงค์สิ่งใดประสบความสำเร็จการงานการเงินไหลราบรื่นจุดพระอัคคีถวายองค์พระแม่รัศมีนะคะต่อไปก็จะเป็นเซตใหญ่ของคุณนวรัตน์ แขกตระกูลกิติพงศ์นะคะเป็นชุดไหว้บัวนะคะขอบารมีขององค์พระแม่ลักษมีให้คุณนวรัตน์ประสบความสำเร็จโชคลาภที่ดีการงานการเงินไหลราบรื่นประทานพรอันศักดิ์สิทธิ์นะคะ ใช่ไหม อันนี้ชุดหนึ่งนะคะ ต่อไปนะคะคุณนางลุนละมุนอนุวัฒนไพศาลนะคะได้จัดชุดเช็ดไหว้เป็นขนมต่างๆถวายต่อองค์พระแม่ลักษมีและองค์เทพเทวาทุกองค์ขอความสุขความสำเร็จการงานการเงินชีวิตครอบครัวประสบความสำเร็จในวันดีนี้จงบังเกิดแก่ตัวท่านเองจุดพระอัคคีถวายองค์พระแม่ลักษมี นะคะ อันนี้จะเป็นชุดอะไรเอ่ย ต่อไปจะก็มีฝากชุดไหว้กลางบ้านมาได้เรื่อยๆนะคะคุณทันจิลาสงวนศรีขอให้ท่านที่ท่านอยู่จงประสบความสำเร็จ บ้านที่ท่านอยู่เกื้อกูลท่านให้ท่านประสบความสำเร็จโชคลาภที่ดีการงานการเงินบังเกิดนะคะระวังเรื่องไฟค่ะลูกระวังเรื่องไฟนะคะลูกเอาขวดนั้นมาใกล้นะคะไม่เป็นไรค่ะในพิธีต่างๆนะคะเอาออกเลยค่ะลูกในพิธีต่างๆนะคะเราก็จะถือว่าเราเป็นการบูชาบวงสรวงองค์พระแม่ลักษมีนะคะเป็นฤกษ์งามยามดีเป็นวันสำคัญนะคะเป็นวันวราลักษมีวรันต่ำนะคะคือเป็นวันที่เราบูชาบวงสรวงองค์พระแม่ลักษมีพวกเราน้อมกายจัดเซตของถวายดอกบัวสีชมพูนะคะและก็ขนมนมเนยตามที่พระแม่ท่านชอบขอพระแม่ท่านซึ่งประทานพรให้แก่ทุกท่านที่จัดเซตไหว้เซตบูชาขอให้ท่านได้ประสบความสำเร็จนะคะในวันนี้เราก็จัดเซตไหว้นะคะพิธีเทพมงคลเราได้ทำพิธีบูชาบวงสรวงองค์พระแม่ลักษมีนะคะเป็นวาระสำคัญในวันนี้ก็คงจะไม่ทันเรื่องโชคลาภที่ดีนะคะเราก็คงจะไม่ทันเรื่องตัวเลขเนาะ ทันไหม
ทุ่ม24
ทุ่ม 24งั้นเนี่ย คงจุดธูปน่าจะไม่ทัน นะแม่ก็จะเขียนนะคะขอพระแม่ลักษมีสิ่งใดการใดที่ข้าพเจ้าได้เป็นผู้กระทำนี้ถือว่าเป็นการเผยแผ่โชคลาภที่ดีจงบังเกิดแก่ตัวท่านเองนะคะขอพรอันประสิทธิ์จากองค์พระแม่ลักษมีประทานซึ่งโชคลาภที่ดีแก่ทุกท่านผู้ที่ดูในไลน์นี้อยู่หรือผู้ที่ติดตามนะคะขอให้ท่านประสบความสำเร็จที่ดีโชคลาภที่ดีจงบังเกิดแก่ตัวท่านเองนะคะ นะแม่ยอให้แค่นี้เนาะง่ายๆไปแล้วก็ไปจับคู่กันเอาเอง
เดี๋ยวนะคะขอแคป
นะวันนี้แม่ยอก็พอดีว่า ร่างกายไม่ดีนะคะก็จะเป็นพร
มาทางพี่ใจ
นะคะวันนี้ก็มีตำราวถือว่าเราเน้นไปทางทำพิธีนะคะแต่ก็มีเรื่องแนวทางของตัวเลขให้กับท่านนะคะมีแนวทางตัวเลขให้กับท่านนะคะให้ท่านประสบความสำเร็จที่ดีนะคะท่านใดอยากติดตามอยากตามเรื่องตัวเลขก็ลองดูนะคะแต่วันนี้เป็นวันสำคัญที่แม่ยออยากจะจัดชุดไหว้องค์พระแม่ลักษมีนะคะตามจุดประสงค์และตามจิตศรัทธาที่ตัวเรามีนะคะเราก็จัดเซตไหว้เซตบูชาพอดีวันนี้ด้วยงานด้วยแล้วก็เหนื่อยวันนี้หลายเรื่องมันก็
ขอดูใหม่ลูกค้าขอดูใหม่ใน TikTok ไม่มี
ค่ะ นะคะ
TikTok
ใครยังตามซึ่งแนวทางของแม่อยู่ก็ลองดูนะคะก็ลองดูวันนี้ถือว่าเป็นวันที่เราขอพรจากองค์พระแม่ลักษมีนะคะเรื่องธูปเลขแม่หยอดจะจุดไม่ทันด้วยเวลานะพอดีจัดเตรียมของเซตไหว้แล้วทีมงานก็น้อยเหลือเกินนะคะเราก็จัดเซตไหว้เซตบูชาและแล้วแต่ละท่านที่ได้สั่งจองเซตไหว้เราก็จะมีธูปเลขและทำการจุดให้เป็นที่เรียบร้อยนะคะถ้าจะทันคงได้ส่งไปถ้าไม่ทันก็จะเป็นแนวทางของวันที่1กันยายนนี้นะ
ได้ค่ะได้ค่ะ อ่ะ
ก็แม่ยอก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็ไปได้เรื่อยๆนะคะกับท่านอย่าลืมนะคะเดือนหน้าเดือนแห่งวันสำคัญนะคะวันจตุรถีวันที่เท่าไหร่นะลูกเริ่มต้นจากวันที่
19 กันยายนค่ะ
19 กันยาถึง
28 กันยายนค่ะ
28 กันยาก็จะเป็น9ราตรีนะคะเป็นถือถ้าทำเป็นภาษาชาวบ้านเราพูดกันง่ายๆก็คือวันเกิดองค์พระพิฆเนศนะคะทางเทพมงคลนะคะเพจเทพมงคลก็มีสั่งจองชุดไหว้นะคะเทพมงคล999กับชุดไหว้จตุรถีนะคะ ขอให้ท่านสั่งจองล่วงหน้านะคะของที่ท่านจะได้รับจะครบทุกอย่างนะคะเพราะว่าพอใกล้วันเหมือนปีที่แล้วเราจะทำไม่ทัน
ใช่
นะขอให้ท่านที่มีเจตศรัทธาเราจะให้ท่านนำกลับไปนะคะไหว้ที่บ้านหรือท่านเองหน้าเทวาลัยเรามีงานอยู่แล้วนะคะหรือท่านเองอยากจะให้เราไหว้หน้าเทวาลัยเราก็จะมีไลฟ์สดให้เห็น นะ ในวันดีๆนะคะวันนี้ขึ้น9ค่ำแก้วเป็นขึ้น9ค่ำเดือน9ก็ถือเป็นฤกษ์งามยามดีนะคะถือเป็นฤกษ์งามยามดีแก้วแก้วลูกแก้ว ถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีนะคะขึ้น9ค่ำเดือน9นะคะเป็นวันวารารัศมีวรันตัมก็ถือเป็นฤกษ์งามยามดีนะคะขอพรอันศักดิ์สิทธิ์จากองค์พระแม่รัศมีประทานพรให้แก่ทุกท่านนะวันนี้อาจจะไลฟ์สั้นๆเพราะว่ามันมีภารกิจหลายๆอย่างที่เราจะต้องทำหน้าเทวาลัย นะกับทุกท่านนะคะแนวทางโอเคนะได้เห็น เป็นที่ชัดเจนนะคะ
บ้านฟ้าเห็นครบไหมคะบ้านฟ้าใครยังไม่เห็น
บ้านฟ้าเห็นครบไหมก็วันนี้อาจจะไม่ได้จุดธูปก็จะเป็นแนวทางนะคะท่านใดอยากตามนะคะท่านใด
มาได้นะ
คิดว่ามันไปไม่ได้ก็ผ่านไปนะคะก็ถือว่าร่วมไหว้องค์พระแม่ลักษมีไปพร้อมๆกันนะคะถือว่าไหว้องค์พระแม่ลักษมีไปพร้อมๆกัน
บ้านฟ้าคน บ้านฟ้าเยอะอยู่แม่คนมาดูเยอะ
นะคะก็วันนี้เป็นวันไหว้องค์พระแม่ลักษมีเป็นวันวารารัศมีวรันตัมก็คือเป็นวันที่ท่านมีงานนะคะเราก็ถือพรอันศักดิ์สิทธิ์นี้จงบังเกิดแก่ตัวท่านเองนะคะผู้ที่จากจรชุดเช็ดไหว้ทางทีมงานก็ได้จัดจุดพระคีถวายองค์พระแม่ลักษมีเป็นที่เรียบร้อยและก็จัดจุดธูปเลขเนาะให้กับท่านนะคะวันนี้อาจจะไม่ทันอาจจะส่งให้กลับไปท่านว่าท่านไปรอลุ้นอันวันที่1กันยายน นะก็ วันนี้ลูกวิวมีอะไรพูดไหมคะวันนี้เราจะเป็นพิธีเสร็จเราจะเน้นไปทางพิธีดีกว่าเนาะ
ใช่วันนี้เป็นไปทางพิธีด่วนแม่
เน้นไปทางพิธีแต่ว่าตัวเลขก็มีบ้างเล็กๆน้อยๆ
วันนี้ก็มีลูกค้ามา <laughs>
กับท่านที่ยังติดตามเรื่องแนวทางนะคะเดี๋ยวเราจะมาเต็มรูปแบบแต่นี้ขอเคลียร์งานเรายังคือตรงนี้อาจจะไม่ใช่งานหลักแต่ก็คือเป็นจิตศรัทธาที่เรามีต่อหน้าเทวาลัยนะคะแต่ตัวเลขเราจะมีให้เรื่อยๆนะคะใครจะไปรู้พันผ่านอาจจะปังเข้ามา
ค่ะ สู้ไม่ถอย ค่ะ ใช่อาจจะปังสักงวดหนึ่งนะ
ในวันนี้ก็ได้เนาะ นะคะขอให้ท่านประสบความสำเร็จที่ดีนะอ้าวเดี๋ยวทีมงานขอทำงานแล้วก็จะจบไลฟ์เลยไหม
ได้แม่จบเลยค่ะ
นะคะขอพรจากองค์พระแม่ลักษมีนะคะเสด็จลงมารับเครื่องเซ่นสังเวยรับไฟบูชาที่เหล่าลูกช้างได้นำถวายพระองค์ขอความสุขความสำเร็จจงบังเกิดแก่ทุกๆท่านขอให้ท่านผู้ดูในไลฟ์และผู้ที่มีจิตศรัทธาขอให้ท่านประสบความสำเร็จนะคะอ้าววันนี้แม่ขอลาณเท่านี้นะคะ
ค่ะแม่ขอบพระคุณค่ะ
โอมมหาลักษมีประทานพรค่ะ จ้า